Surprise, motherfucker.
นี่คือความจนของ DX ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
เราไม่ได้เติมมาเป็นชาติแล้วเพื่อนของเหลือในตัวเรานี่ปืนเหลือมาให้ใช้ 3-4 กระบอกนี่นานแล้วเพื่อนมีปืนไฟ EX P90 มีแต่ปืนเกรียนๆเหรอเพื่อน <laughs> ไม่ใช่เนี่ย
เออ
ดูปืนเราสิเพื่อน
เลยไม่อยากเล่นห้องโนเนี่ย
ไหนเหลือใครเนี่ยอีกคนหนึ่งไอ้คุกควยเนาะ ปักโจ๊กใช่ไหม
ครับครับ
ปักคา สารเลว สารเลวถ่ายเงิน
ช่วงนี้จนมาก
ควย เฮีย กูก็จนเหมือนกันแล้วเนี่ยปักฮา ไอ้ควย
อะไรเนี่ย
ไอ้ควยเฮ้ยเดี๋ยวกู add ชื่อมึงยังเนี่ยอย่าบอกนะว่ากูยังไม่ได้ add เอา add
แอดแล้วแอดแล้วไม่ใช่หรอ
อยู่ โอเค add ไป แดกซะ
ขอบคุณครับ
เสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะอยู่กับผมไวฮันเตอร์นะวันนี้เราอยู่กับผม DX นะ
เฮ้ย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 ไอสัตว์
<laughs> วันนี้เราก็จะมาลงเฟีย
เล่นนะมึงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
legend กันนะเอ้ยไม่ใช่ Fear ดิลงงู legend ก็ผมไม่ได้เล่นงูมาเป็นชาติอยู่ดีๆก็นึกอยากจะเล่นขึ้นมาก็
แล้วเดี๋ยวผมไปซื้อของให้
ว่า
อย่ารอพี่ตัดริบบิ้นครับกดเลย
เรายัง โดนอีก
เร็วสิวะรอพ่อตัดริบบิ้นหรือไงไอสัตว์
อ๋อจังหวะนี้
เดี๋ยวนี่ legend เหรอ
legend
legend บ่ไอสัตว์
เอ้ยเดี๋ยวโอนเอให้พี่ใจเย็น
ไม่มีลีกนะไม่มึงไม่ต้องเล่นมุก League of Legend มึงอย่าเล่นนะตรงนี้มึงเอาไปเล่นตรงนู้นถ้ามึงจะเล่นนะ
ไอ
ไปเล่นตรงนู้น
ปีกผมมันเป็นปีก
สัตว์อะไรกูยังไม่ได้เล่นที่อะไรเลยบักควย
ดอกไม้มันก็ ชักปืนไม่เร็วก็ใส่ปีกนี้แล้วกันนะโอเคไปให้รอด้วย
เอ้ยใจเย็นเพื่อนเรายังไม่เห็น
ใครรักกูตั้งแต่คนแรกเลยสัตว์
เอ้ยเรา
เราเอง
นัดไปเล่นก็ได้ใครเล่นกัน
EX มีกูไม่เล่นเลย
เอ้ยเพื่อนไม่ใจเย็น
มึงอะขัด
เดี๋ยว เสียงหัวเราะพี่เอกแม่งดังอ่ะเอารถลงก่อน
เพื่อนรอเราด้วย
เอาลงสีฟ้าไม่มีใครห้ามไอ้สัตว์
โอเค โอ้ยเสียงหัวเราะแม่งดังฮะดังสัตว์อ่ะ เปลี่ยน EX เป็นโหมดยิงทีละนัดยิงตรงนี้ไปเลยเยี่ยเฮ้ยไอ้
ไอ้สัตว์
ไปเลย
ชิบหาย
อะไร
ออยปั๊ม ออย
เนี่ยเดี๋ยว
มีรหัสไอ้ Xshot จีนเนาะจะพาเล่นไอ้นั่นอยากเล่นไอ้
โอ้ยสัตว์ไอ้ช็อตจีนอะกูอันนั้นอยู่ไม่ได้เว้ยเล่นไม่ได้ช่วงเนี้ย
คืออยากเล่นโหมด Left 4 Dead 2 มา <laughs> โอเคมาถึงตรงนี้แล้วก็ยิงไป โอเคเย่
ไม่คือแบบไอ้ช็อตจีนพี่เข้าไม่ได้พี่เข้าไม่ได้
อ้าวเข้าไม่ได้เหรอ
เออ
จังหวะนี้
กะจะพาเล่นโหมด Left 4 Dead 2 อยากเล่น
เดี๋ยวปิงกูเท่าไหร่เนี่ย
หนูอยากเล่น เอ้าไอชิบหายกระโดดลงไปทำไม โอ้โห
เอ้ย
อย่าถามกูไอ้สัตว์
รีบเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันรีบเหรอ
เย่ เย่เย่ เย่เราไปแล้วเพื่อน
เอ้ย โอเคยิงขนาดไหม
เย็น โอ้โหนี่กูวิ่งช้า
ดูเฮ้ยดูพี่เป็นตัวอย่างการหลบเสาแบบโมเมนต์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งดูแล้วจำงอ
ดู ดูเลย
ไม่ต้องงอแล้วใครหลบไม่ได้ไม่ต้องไปลาหมาบวชเลยเอ้ยอย่าบังอย่าบังโอ้โหเอาบัง
เอาวะ
จะอ้อยจะอ้อยจะอ้อย
เหี้ยอะไรของมึงไอ้สัตว์
โอ้ เฮ้ยกองเราไม่แบ่งใครฮะจังหวะนี้
ทำไม เพื่อน เติร์ดเดี๋ยวมึงโดน
เอาอีสัตว์
โดนอะไรโจ๊ก
มาสปอนตรงที่กูยืนอยู่พอดี
ฮะ
จะทำอะไรเติร์ดอ่ะโจ๊กจะจับเติร์ดเข้าห้องน้ำแล้วขุดไอ้นั่นใช่ไหมแบบขี้ข้องเลย
เฮ้ย เฮ้ย วิ
คนละขุดไม่ใช่ขุดเหี้ยนั่นหรอก
อะไร จะไม่พูดถึงเลย
แข็งด้วย
อย่าไปพูดถึงเลยครับ
เติร์ดหัวคุย
เฮ้ยอย่านะเว้ย
เอ้ยขอละขอละขอละ ตรงนี้
ไม่กูไม่ให้เว้ย
ขอเหอะบอส
กูไม่ให้เว้ย
ขอเหอะบอส
เย้
เย้ ขอแล้วของใครต้องดูดีๆเฮ้ย ดูนี่พระเอกเดินเข้าหล่อๆโจเลยเข้าคนแรกหล่อๆเลยเป็นไงเงา
เอ้ย งอพอง
โอ้โหเล่นพ่อเลยจังหวะนี้
<laughs>
โอเคกระโดดลงน้ำแข็งอะจังหวะ
เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็ด้วย
นี้ ไม่รอเว้ย
เดี๋ยว สี่ตานี่ก็คือมีราชางูนั้นด้วยเนาะถ้างั้นกูก็มีบาเลตละบัดทีนี้
โอ้เจ๊ออยแม่งหืนว่ะโอ้โห
ไปแบบ ฮะ
อยู่ดีจะพาเลทโอ้โหเลท 18บวก
ไม่ใช่เว้ย
คลิป13บวกอยู่ดีไม่จะพาเลท18บวกฮะคุณผู้ชมดูมันหื่นแค่ไหนดูความหื่นของวอแฮนเตอร์ฮะดูเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีน้องๆน้องๆคนไหนที่ดูอยู่อย่าหัดเอาเป็นตัวอย่างฮะไม่พาเลท
กูบอกว่าบา กูหมายถึงบาเลตไอ้สัตว์ไม่ได้ เหี้ยนั่นเว้ย กูบอกบาเลตไอ้
เจ๊ออยบอกว่ามึง
เว้ย
เจ๊ออยบอกว่ามึงเอาไปเล่นตรงนู้นนะ
ไปเล่นตรงนี้งู
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตายแล้ว
เฮ้ยขอเหอะของกระสุนโอ้ไม่แบ่ง
ไม่ ไม่เสร็จล็อก
คลิกเป็นโหมดไอ้ viper นะจังหวะนี้ไอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะโหมดไอ้ยิงทีละนัดน่ะ
หมดเซียน
เซมิไอสัตว์เขาเรียกว่าเซมิเว้ย
ยิงทีละ ยิงกี่ชาติมันก็ไม่ตาย จังหวะนี้ผมว่าผมเดินไปบูดีกว่าฮะเนื่องจาก
ไปไปบูกันเพื่อน
แม่งยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน
แต่จะบังลูกกระสุนดิ
ดู เอ้ยใจเย็นพี่พี่ใจเย็นใจเย็น
ไอ้โจ๊กหลบเดี๋ยวพี่ก็ตกโจ๊กนั่นตกไปเลยตกไปเลย
ใจเย็น
<laughs>
นี่ดูพี่นี่บู
วิมูเมนต์
เดี๋ยวเล่นหนังบูให้ดู โอ้ยมีการแย่งโอ้โห
อย่าแย่ง
นี่ตรงนี้ดู movement ดี
ไม่
movement ดี EX ยิงแม่ง
ไปไป อะ ตายหมด
ว่าไม่ใช่เอา
ใจเย็นเพื่อน ไม่บัวบัวโอ้โหโดนล่าทุกตัว
เฮ้ยพี่อยากได้สกอร์งู legend อันดับหนึ่งว่ะเดี๋ยวลองมาลงรอบหน้าลองมาลงคนเดียวดีเปล่าวะ
ไป
เดี๋ยวจะลองมาลงคนเดียวดูนะแล้วก็จะเอาสกอร์อันดับหนึ่งจะได้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูโม้ไปงั้นละ <laughs> ทำไม่ได้หรอก
อยู่ไหนอะ บอสออกมาเมื่อไหร่ก็เรียกกูแล้วกันกูจะยิงบอสเนี่ย
แอด แอด แอดกวางมันนำไปแล้วไม่ใช่หรอ
จะรู้เหรอ
เรื่องของกวางไม่เกี่ยวกับกู
ถูกต้องเฮ้ย
บอกเลยไม่เกี่ยวกับกูนะครับ แล้วกูก็รอบ
เฮ้ยเด้งไอชิบหาย
อะไร
เด้งเด้งเด้ง
เฮ้ย
โอเค
กลับ
กลับเข้ามาในเกมนะกลับเข้ามาในเกมกูไม่ได้ยิงอะไรกับเพื่อนเลยโอ้โหชิบหาย
พยายาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอหาแต้มก่อนเดี๋ยวไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวต้องเสียสละเองเพื่อน
โอเคประมาณนี้ขึ้นได้เลย
ขึ้นไปสัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งแต้มไม่พอ What
ไม่เป็นไรกูแต้มไม่พอมากี่รอบแล้ว
แต้มไม่พอฮะจังหวะนี้ลืมขาดอีก500เมื่อกี้ลืมยิงเด้งไงเมื่อกี้โอ้โห ไม่เด้งนี่ผ่านนะจังหวะนี้
ไปหมูรอเยี่ยอะไร
อย่าไปคิดอะไรมากไอ้สัตว์
เออใช่
โอ้โหไม่คิดได้ไงโชว์โง่ในคลิปเลยเนี่ยโอ้โหโชว์กากให้โลกรู้จังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยหน้ามุม
โอ้อีก500แต้มอีก500แต้มนะ
ตอน
มาแล้วเพื่อน
อีก500แต้มเมื่อกี้โอ้โหติดใจมากก็คือเด้ง เลยไม่ได้ยิงกับเพื่อนโอ้โห
ตายครับต้องไปของกู
เข้ามาแล้ว
ตัดให้นักถล่มแล้ว
จะอ้อยแทงนี่พายุไล่แทงจะอ้อยแทง
อะไรของมึง
แทงนี่แทงนี่
มาเอลอะไรแถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
เอือ
อย่าเพิ่งขึ้นกูไปแล้วกูไม่ขึ้นหรอก
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ไปพวกมึงไปเดี๋ยวกูจะ
ไปโจ๊กโจ๊กล่อมันให้นี่โจ๊ก
โอเค
ล่อมันไป
เดี๋ยวกูจะยืน
เดี๋ยวไอ้เต้ยเป็นตัว
โอเคเจ๊ออยมีบาร์ใช่ไหม
ตัวเหี้ย
มีบาร์แต่กูลืมแล้วว่าแม่งกวาง
ตัวเหี้ย
ตรงไหนวะ
มันยิงตรงนี้มันยิงตรงนี้
ไหน
ไม่มีใครมีบาร์ไม่ใช่หรอ
ตรงนี้
เนี่ยตรงเนี้ย
โอเคโจ๊กพี่จะจดจำโจ๊กไว้ขึ้นไปเลยโจ๊ก โจ๊กพี่จะจำโจ๊กไว้ขึ้นไปเลยโจ๊กพี่จะอยู่ตรงนี้เอง จะออยมาเราอยู่สองคนเรามา อย่าอะไรก้ากัน
พ่อมึง
เอ้ยมายิงตรงนี้นี่ไปอะไรมายิงมายืนตรงนี้นี่ไม่ขึ้นเลย
ใจเย็นๆค่ะ
บอสออกมายังเนี่ย
ใจเย็นๆค่ะ
แล้วมึงเดี๋ยวคือมึงไม่มีบาเลต
EX ไง
มา
EX ยิง EX ยิงไม่โดน <laughs> ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเนี่ยโอเคเจ๊อ้อยเราจะจำนายไว้
ไม่ work ว่ะไอสัตว์ บอก
อะไรยิงไม่เข้าเหรอ
ไม่
ulti ไปเลย
ulti
ที่อะไรไม่ใช่ L นะสัตว์
โอเคงูจะตายแล้วจังหวะนี้แล้วเหลือ50เท่านั้นนะยิงเข้าไปรัวๆเลย ไม่โดนมอนตบสักทีฮะจังหวะนี้อ๋อ ชิบหายตาย
คุยเลยอุ้ย
ยิงแรงตายห่าเลยสัตว์บาเลตคิดมันเนี่ย
เอาดิ
เออนี่ไงบอส
เอาดิ
บอสบอสบอสมันต้องเป็นหนึ่ง
มันเหลือ 20 ฮะจังหวะนี้ยิงเข้าไปฮะอัด
ตาย หนึ่ง
20เท่านั้นนะจังหวะนี้ยิงเข้าไป อุ้ยไอชิบหายตายห่า เฮ้ยตอนนี้พี่ขอพี่ต้องได้ดิ
เย้
โอ้โหใครแม่งแย่งนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา
เออ
โอ้
เพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าเปิดกล่องไม่ต้องดูเนาะคงรู้กันหมดแล้วว่ากล่องได้อะไรไม่ต้องดูเนาะเพราะว่าผม
จบแล้ว ได้สองชิ้นว่ะ
ไม่ได้กล่อง
ได้สองชิ้น
<laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย
ไปจ้ะ
ไปไกลตีนเลยสัตว์
มึงก็ดูแต้มกูหน่อยดิ40,000 กว่าไอสัตว์
โลก
แต่ละคน
แต่ละคนนี่
แต่ละคน ดูของ
ตอนตาสุดท้ายก็ไม่ได้บักควย
อืม